สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว วิธีการโอน เหรียญ BNB นะครับ จาก Binance Smart Chain ไป ฝั่ง Klaytn นะครับ พอดีตอนนี้เนี่ยมี ของ Definix เนาะเขาเปิดฟาร์มใหม่ที่ Network Klaytn นะครับ ซึ่งค่า APR เนี่ยสูงมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราลองมาดูฟาร์มนะครับ มันจะมี คู่เหรียญอยู่ หลายตัวที่เป็นตัว K นำหน้านะครับ เหรียญพวกนี้เราจะไม่สามารถโอนจาก กระเป๋า Wallet จากฝั่ง Binance Smart Chain เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันจะใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องทำการ bridge เหรียญ ให้มันเป็น K BNB อย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะเอาไปเข้าลงฟาร์มได้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าวิธีการ bridge นั้นทำกันยังไงนะฮะ
ครับวิธีการ bridge นะครับ เราก็จะ ต้อง bridge ผ่านเว็บ bridge.orbitchain.io นะครับ ซึ่งเว็บนี้ เราจะสามารถเข้าได้เฉพาะ PC Notebook เท่านั้นนะครับ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะฮะ ไม่สามารถเข้าทาง มือถือสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตได้นะฮะ ครับ ส่วนรายละเอียดในการโอนนะครับ ก็จะมีค่า fee เนาะ เราสามารถโอนได้ทั้ง Ethereum Chain Ripple Chain แล้วก็ BSC Chain นะครับ โดยค่า fee เนี่ยแต่ละ chain ก็จะแตกต่างกัน ถ้าเราโอนจากฝั่ง Ethereum ก็จะมีค่า tax นะครับ แต่ว่าในส่วนกลับกันเวลาเราโอนกลับมาเนี่ย จาก Klaytn Orbit เนี่ย เราก็จะมี ทั้งค่า tax แล้วก็ bridge fee นะครับ จะเป็นคล้ายๆกันนะฮะ ในส่วนของ Binance Smart Chain ที่เราใช้ตอนนี้เนี่ยคือ จะไม่มีค่า fee นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้กันนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ครับ เริ่มต้นเรามา select coin ก่อนนะครับ วันนี้เราจะโอน BNB เนาะ กดโอเคเข้าไป แล้วก็เลือกเป็น BSC นะครับ จากนั้นจาก chain ที่เราเลือกก็คือเป็น BSC เนาะ แล้วก็ connect กับกระเป๋า MetaMask ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ในกระเป๋าของ Home เนี่ยจะมีอยู่ 0.10 BNB นะครับ วันนี้เราจะลองโอนไปสัก 0.05 BNB นะครับ โอนไป chain Klaytn นะฮะ จะสังเกตได้ว่า ค่า 2 ตัวเนี่ยจะเท่ากันเลย จากนั้นเราก็เอา address ในฝั่ง Klaytn มาใส่ ซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นกระเป๋า D'Cent อยู่นะครับ
อันนี้สำคัญมากเลยครับว่า address ต้องถูกต้องนะครับ ควรตรวจให้ดีก่อนโอนนะฮะ จากนั้น ก็จะขึ้นมาให้เรา confirm นะครับว่า จำนวนเงินเท่านี้ เหรียญเท่านี้โอนไป address ไหนนะครับ เรา เช็คความถูกต้องเสร็จแล้วกด confirm ไปได้เลยครับ confirm ปุ๊บก็จะเห็นว่า เราจะมีค่าแก๊สเพิ่มนะครับ ก็คือเราไม่เสียค่า fee จริงๆ แต่ว่าจะมีค่าแก๊สในการทำธุรกรรมทุกครั้งนะฮะ และตอนนี้ก็เสียอยู่ 0.00043 BNB นะครับ โอเค transfer complete นะครับ โอเค ไปเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะไปดู รายละเอียดกันนะครับว่า ตอนนี้เหรียญไปหรือยังนะฮะ ก็จะมีให้ explore นะครับว่า wallet ของเราเนี่ย เหรียญไปถึงหรือยังนะครับ สามารถดู รายการได้ จาก Chain BSC ไป Klaytn นะครับ โอเคครับ เราลอง refresh ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาว่า complete เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด ประมาณไม่เกิน 3 นาทีนะครับ โอนเหรียญจาก ในกระเป๋า MetaMask ของผมเข้าไปยัง ฝั่ง Klaytn เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน ใน กระเป๋า D'Cent นะครับ ครับ เราก็จะเอา เหรียญของเรานะครับ มา ฟาร์มนะครับที่ Definix นะครับฝั่ง Klaytn นะฮะ ซึ่ง สังเกตดูจะมีหลายคู่เหรียญกันนะครับ ที่ใช้เป็น KBNB นะครับ ข้อดีของ ฟาร์มฝั่ง Klaytn ตอนนี้ก็คือค่าแก๊สมันถูกมากๆครับ คิดเป็นเงินบาทก็ตกอยู่ ครั้งหนึ่งนี่ประมาณ หลักสตางค์นะฮะ แล้วก็ นำเหรียญของเรานะครับมา add liquidity นะครับ มี ตอนนี้ผมจะฝากเป็นคู่เหรียญ KBNB กับ Phoenix นะฮะ ก็ ลองดูนะครับ
นะครับ สังเกตดูนะครับว่า confirm transaction fee ทีหนึ่งเนี่ยคือ 0.005 Klaytn นะครับ ซึ่งคำนวณออกมาแล้วคูณเป็นเงินบาทไทยตอนนี้เนี่ยตกอยู่ประมาณแค่ 10 กว่าสตางค์นะครับ ตอนนี้เราจะได้เป็นเหรียญ LP Liquidity มาเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปฝากใน Yield Farming ของเรานะฮะ เป็นคู่เหรียญ KBNB Phoenix นะครับ โอเค ทำการ stake ใส่เป็น max ไปเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราฝากคู่เหรียญใน Yield Farming ของเราเรียบร้อยนะครับ คู่เหรียญ KBNB ส่วนเหรียญอื่นๆเนี่ยในฝั่ง Klaytn เนี่ยเราก็สามารถโอนมาได้หมดเลยนะฮะ ก็คือมีทั้งเหรียญ DAI เหรียญ Ethereum BTC แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเราก็ต้องทำการโอนผ่าน Bridge มานะครับ เราถึงจะเอามาใช้ในฝั่ง Klaytn ได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ กับ Espresso Crypto นะครับ ขอบคุณมากครับ